เดินไปสิ
เอาแล้วไงวะ
เทปเดิน
ฟิล์ม2/2 cut master เดินเดิน
กองงบน้อย
หรือว่าวิ่ง
เหมือนวิ่งหนีอ่ะเหมือนแบบแผ่นดินไหวอ่ะ ขณะนี้เกิดแผ่นดินไหวที่มหาวิทยาลัยพายัพทุกคนกำลังวิ่งหนี
รีวิว รีวิว
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงคนนั้น
สวัสดีค่ะ เชียร์พรพิชัยนะคะ วิวค่ะ ได้รับหน้าที่เป็นผู้กำกับ Extream ชีวิตไม่สิ้นดิ้นให้สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชยพลทองสวัสดิ์นะครับผมชื่อเล่นชื่อเต้นะครับ บทบาทที่ได้รับในเรื่อง Extream นะครับ เล่นเป็นโต้ง โต้งนี่ก็จะเป็นนักศึกษานะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับผมก็คือจังหวัดสระแก้ว บุคลิกของโต้งนี่ก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะครับผมเป็นคนที่มีความสามารถในการเขียนบทนะครับ แต่ว่า เขาจะเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองเกินไปจนบางครั้งไม่ฟังคำแนะนำของคนอื่นนะครับผม เช่นอาจารย์อย่างนี้ครับทำให้เขาอาจจะพลาดโอกาสสำคัญหลาย ๆ อย่างไปนะครับ
พอเขาได้มาใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะ เขาก็ได้พบกับใบเฟิร์นค่ะ เป็นนางเอกของเรื่อง เขาได้มีความเข้าใจผิดว่านางเอกเนี่ยชื่นชอบการเต้นเกาหลี
กูว่านะเว้ย ถ้ากูเข้ากลุ่มเต้นเนี่ย กูว่ากูแบบสาวติดบ้างอะ กูว่าเผลอๆกูหล่อกว่าคนในนั้นอีก
ครับสำหรับซีนที่ยากที่สุดนะครับ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่า เป็นซีนอารมณ์หรือเปล่าครับตอนที่ทะเลาะกับอาจารย์นะครับ ใช่ครับซีนนั้นก็ยากครับแต่มียากกว่านั้นนะครับผมก็คือ ซีนที่โต้งไปขอเข้ากลุ่มเต้นนะครับ คือมันจะเป็นซีนที่โต้งเดินเข้าไปแล้วก็ไปหากลุ่มเต้นกลุ่มเต้นเนี่ยเขาก็จะวอร์มร่างกายกันอยู่ครับ สวัสดีครับพี่ครับ คือผมชื่อโต้งนะครับ เมื่อวานผมเห็นว่าพี่เต้นแล้วเท่มากเลยครับผมอยากจะขอเข้ากลุ่มด้วยคนได้ไหมครับ ซึ่งนักแสดงสองคนในกลุ่มเต้นนั้นทำผม ขำมากเขาจะ ยืดร่างกายด้วยท่าพิสดารนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับประมาณ9เทคครับขำอยู่คนเดียว
Scene 9 cut master take 8
Action
สวัสดีครับพี่ครับ คือ ผมชื่อโต้งนะครับพอดี
ทำไมถึงตัดสินใจมารับบทนี้ครับ
มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวน่ารักครับ ชอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลาลาดาแก้วสุวรรณกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยวค่ะ อยู่นิเทศศาสตร์ปี2ค่ะ ก็บทที่ได้รับนะคะ เป็นบทใบเฟิร์นค่ะ เป็นนางเอกของเรื่อง character นะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นนักศึกษาที่แบบโก๊ะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีความตั้งใจดีในการที่จะเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงแบบให้เราแบบได้บทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวของเราดีอย่างเงี้ยค่ะ
จริงดิ อย่าบอกมึงไปแล้วกูไปจริง
วันนี้พวกแกช่วยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย คือฉันอ่านนิยายอยู่แล้วไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอะไรเนี่ยพูดเสียงดังขนาดนี้ใครจะไปอ่านอะไรรู้เรื่อง เมา ทั้งวันน่ะ
ก็ฉันเห็นแกอ่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ซีนที่ยากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่อยู่กับหนูกับออยค่ะเพราะว่าสองคนนี้เขาจะเป็นอะไรที่แบบ ตลกอะแล้วเราเขาจะพูดอะไรที่ตลกแต่เราห้ามหัวเราะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบในความเป็นจริงแล้วมันยากมากสองคนนี้เป็นไอดอลแห่งความตลกมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราไปอยู่ในกลุ่มแล้วแบบกดดันแบบโอ้ยไม่ได้ห้ามหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบเก่งๆแล้วก็แบบหลุดบ่อยค่ะ
มึงมันไม่ใช่เว้ยกูไปดูมาแล้วมึงมั่วแล้วพระเอกคนนั้นมันไม่ใช่มันหล่อกว่า
จริงใช่ฉันก็ชอบนะ
จริงๆ
จริงๆนะ
มากซิกแพค
เอ้ย
นี่คือเดี๋ยวพวกแกเงียบๆหน่อยได้ไหมคือฉันอ่านหนังสืออยู่ฉันอ่านนิยายฉันต้องใช้สมาธินิดนึงพวกแกก็เงียบเสียงลงหน่อยสิ
ก็อ่านอะไรแกก็ไม่รู้นิยายอะไรก็ไม่รู้อ่ะชูดู
ก็นี่ฉันกำลังอ่านนี่อยู่
กูว่านะมึงกูเอ็นดูญี่ปุ่นเนาะมันน่าเลยอ่ะแล้วเป็นประเทศที่เจริญที่สุดอ่ะ
ใช่หรอ
แล้วก็โดนสึนามิทับเอ็นดูเนาะแม่มึงเราก็ต้องช่วยเปิ้ลนะเหตุมันก็หู
เดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปช่วยแล้วนะ
เหมือนกันกูก็คืออยู่กันจะบริจาคเนาะ
แต่ก็จะบริจาคสัก
มันก็ชอบแต่เดือนเนี้ยกูรู้สึกค่ะมันมาใช่
มา
เดี๋ยว โอ๊ยคือพวกแกช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
อันนี้นะ
คือฉันอ่านนิยายอยู่แล้วไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเสียงดังมากเมาตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่
Action มันไม่ใช่ล่ะมึงแล้ววันนั้นเฉาก๊วยไปกินเฉาก๊วยที่ของคนเดินมาแล้วขูดให้กูมึงเขิบใหญ่ขนาด
ระเบิด ดูเบื้องหลังกัน
Beautiful my girl, my beautiful my girl, so beautiful my In the queue. Girl, this is my confession. Drop that.
ส่วนฉากที่ชอบที่สุดนะคะ น่าจะเป็นฉากตอนที่ไปช่วยกันกรี๊ดกลุ่มเต้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบดูแล้วคือเยอะอะคนเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบจริงๆไม่ได้เยอะเพราะว่านักแสดงเยอะนะคะ เยอะเพราะว่าคนในกองเยอะเอง เพราะว่าเราต้องช่วยกันเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเราก็ต้องแบบเอาคนในกองมาช่วยกันกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็แบบดูเป็นอะไรที่ร่วมมือร่วมใจดีอย่างเงี้ยค่ะ
ฉากเต้นนะครับ ไม่เท่าไหร่อ่ะก็29 รอบ ผมอยากจะถามฝากไปถามโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับว่า จะเต้นอะไรเยอะ ผมไม่ได้กินยาชูกำลังมา ผมก็มีแรงจำกัดเหมือนกัน เหนื่อยเป็น ขาเมื่อย แทบจะคลานกลับบ้าน
Beautiful my girl, My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl. In the cube. <laughs> Girl, this is my confession. Drop that. Oh listen to my heart. 내 맘 들어봐봐. 어떤 말로도 너를 표현할 수 없지만 그냥 내 스타일로 내 맘 들려줄게. Oh listen, listen, listen girl. Nothing better than you. 세상을 다 줘도 You, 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 you. 너와 바꾸지 못해. Hey baby girl, 매일이 즐거워. 사실 좀 두려워. 누가 뭐래도 넌 I want. So beautiful my girl. Oh, oh girl. Oh, oh girl. 시간이 지나도 누구보다 내가 더.